สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
กมธ.ทหารจัดเสวนาทางวิชาการเรื่องเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับมิติความมั่นคงภายใต้บทเรียนคลาส ณ ห้องประชุมหมายเลข สี่ศูนย์สองถึงสี่ศูนย์สาม ชั้น สี่ อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา จัดการเสวนาทางวิชาการเรื่องเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับมิติความมั่นคงภายใต้บทเรียนคลาสโดยมีพลเอกสวัสดิ์ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการเป็นประธานกล่าวเปิดงาน นายชัยยงมณีรุ่งสกุล เลขานุการและโฆษกคณะกรรมาธิการกล่าวรายงาน โอกาสนี้พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง เข้าร่วมงานเสวนา พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมาธิการ อนุกรรมาธิการ ผู้ปฏิบัติงานให้แก่สมาชิกวุฒิสภา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นักวิชาการ และสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน พลเอกสวัสดิ์ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการกล่าวว่า ภายใต้มิติของคลาส เทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้กลายเป็นโอกาสและความท้าทายในการสร้างความพร้อม ด้านความมั่นคงของประเทศ โดยผลการเสวนาทางวิชาการในวันนี้ เป็นก้าวสำคัญที่จะได้แนวความคิด อันเป็นที่มาของข้อเสนอเชิงปฏิบัติ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของการสร้างความพร้อม ด้านความมั่นคงของประเทศ รวมทั้งการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยคนไทย เพื่อประเทศไทย สำหรับการจัดเสวนาทางวิชาการในช่วงเช้า มีการอภิปรายในหัวข้อ เทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับมิติความมั่นคงภายใต้บทเรียนคลาส C Y B E R L A N D A I R S P A C E S E ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ประกอบด้วยพลโทชาติชายชัยเกษม ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการไซเบอร์ทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในมิติไซเบอร์ พลโทภราดร พัฒนถาบุตร อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในมิติแลน พลอากาศเอกมานัส วงศ์หวาด อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในมิติแอร์ และพลเรือเอกจิรพล ว่องวิทย์ อดีตผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในมิติซี โดยมีนายก่อเขตจันทรลักษณ์ ผู้อำนวยการข่าวไทย พี บี เอส เป็นผู้ดำเนินรายการ ส่วนในช่วงบ่าย มีการจัดอภิปรายหัวข้อ หมุดหมายอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ประกอบด้วยพลอากาศเอกมานัส วงศ์หวาด นายกสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศ นายสุรเดช ตันไพบูลย์ นายกสมาคมต่อเรือและซ่อมเรือไทย และ ซี อี โอ บริษัท เอ เอส ไอ เอ็ม เอ อาร์ พลอากาศเอกสุพิจารณ์ธรรมวาทเสรี อดีตรองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ดรกตัญญูปรับสุวรรณ นายกสมาคม Smart Cities Thailand และผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีและนวัตกรรม นายกฤษกุลหิรัน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัด นายภาคบุญยุบล ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสส่วนงานเทคโนโลยีและปฏิบัติการดาวเทียม บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน การเสวนาทางวิชาการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภา เจ้าหน้าที่ของรัฐ ข้าราชการ นักวิชาการ และภาคเอกชน ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มภัยคุกคาม และโอกาสใหม่ๆ ภายใต้บริบทเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และกรอบมิติความมั่นคงคลาส โดยมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนนโยบายความมั่นคงแห่งชาติ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตลอดจนสร้างความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาต้นแบบระบบอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อวางยุทธศาสตร์ด้านเทคโนโลยีและการป้องกันประเทศที่ทันสมัย เชื่อมโยงทุกมิติความมั่นคง ในการเพิ่มขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และความมั่นคง ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ
ต่อ จะเป็นแค่สองลำหรือสองบวกสองลำในช่วงเวลาที่ ใช้แค่อย่างเดียวมันไม่พอนะครับ ผมว่าเดี๋ยวทางทางทางหลายท่านคงจะกล่าวถึงต่อนะครับ ว่าเรามีทั้งเราอำนาจทางการเมือง เราอำนาจทางเรื่องของเทคโนโลยีเราจะทำยังไงกับมัน เทคโนโลยีที่กำลัง
ภาษาอังกฤษอยู่ที่ครับ ผมผมอยู่ในผม แล้วก็ ถ้าถ้ามัน สามารถที่จะเดินทางสามสิบปีของสหรัฐ ไปเจอตำรวจสติในช่องทางเป็นช่องทางที่ เร็วกว่า
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ